สวัสดีจ้าวันนี้พบกับตั้มมี่ บี ที Channel คือเก่าเด้อค่ะมื้อนี้จ้า ตั้มจะพาสุผู้สุคนมากินตำบักหุ่งมื้อดึกค่ะมื้อนี้เวลาประมาณสี่ทุ่ม เปรี้ยวปากค่ะอยากกินตำบักหุ่งค่ะ ค่ะก่อนจะไปกินนะจ้าฝากกดไลค์เพจให้ตั้มนำเด้อจ้าชื่อว่าตั้มมี่ บี ที Channel ซื้อกันกับไอ้ช่อง YouTube นี่แหละเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งในช่อง YouTube ของตั้มด้วยเด้อ ขอบคุณนะคะ มาเลยค่ะ มากินนำกันเลย คำแรกเป็นก็ดู สดน้ำกรอบๆมันก็ได้ อืม บ่ทันใจ ใส่มือดอก โอ้ยเนี่ย อืม อืม เอา อืม ตำได้หน่อไม้ส้มค่ะ ซุปหน่อไม้ส้ม อันนี้เนี่ย ต้มก่อนเด้อเอามาก่อนเอามาซุป แซ่บคัก เด็ดเด็ดเด็ดจริง ก็บ่เคยกินเด้ปู่เลาเฮ็ดไว้อุ้ยคือแซ่บแท้ว่าซั่นดอก อืม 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 ขอโทษขออภัยเสียงรถเด้อจ้ะ ท้ายได้ก็ได้ยินเสียงรถคือเก่าเนาะ อืม อืม ผักกาดจอง อืม อืม หุงก็กรอบดีดี บักเขือหำลิง แถวบ้านเอิ้น บักเขือหำลิงเนาะ แซ่บแซ่บ หายากพร้อม อืม แซ่บ อืม ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องเอ้ย อืม อืมอืมกับความ เผ็ด มันเหมือนแบบ โอ้ย เผ็ดคัก ตำเองค่ะพี่น้องมื้อนี้ เบิดเลยจนสิเบิดละเหลือนิดเดียว ช่วงนี้เด้อค่ะฝนตกดูพายุเข้าดูแลสุขภาพสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้ค่ะมันดึกแล้วเดี๋ยวตั้มขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อบ๊ายบายค่ะ